น้องกวิน ลูกศรีริต้า ยิ่งโตยิ่งน่ารัก จุ๊บแก้มคุณปู่ ชวนกันเดินเล่น น่าเอ็นดูมากๆ เป็นภาพความน่ารักที่ทำเอาแฟนคลับและคนรักเด็กใจฟูไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับความผูกพันของสองหนุ่มต่างรุ่นแห่งบ้านณรงค์เดชอย่างน้องกวินและคุณปู่โดยโมเมนต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ผ่านทางอินสตาแกรมสตอรี่ของนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซ่นเผยให้เห็นกิจกรรมในวันว่างของน้องกวินและคุณปู่ขณะกำลังนั่งคุยหยอกล้อภายในละแวกบ้านก่อนที่จะค่อยๆจุ๊บแก้มกันเบาๆอย่างน่าเอ็นดูนอกจากนั้นแล้วยังมีภาพของทั้งสองหนุ่มที่นั่งคลอเคลียกันใกล้ชิดไม่ห่างชนิดที่ว่าไม่เพียงแต่จะเป็นคู่ซี้ปู่หลานที่ตัวติดกันแบบสุดๆเท่านั้นแต่ทั้งยังรักและเอาใจใส่กันในทุกๆโมเมนต์เลยด้วยซึ่งเห็นได้จากอีกคลิปหนึ่งที่ศรีริต้าได้โพสต์ในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันขณะที่น้องกวินช่วยคุณปู่ออกแรงปิดประตูบ้านทำเอาคุณแม่ซุปตาที่ได้เห็นชื่นอกชื่นใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ